สวัสดีครับ เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวไม่ไม่แล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นช่วงที่ล็อกดาวน์นะครับเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักจริงๆนะครับช่วงนี้เราก็เลย อยู่ที่บ้านล็อกดาวน์ก็เลยสั่งแซลมอนมากินนะฮะมีแซลมอนนะฮะมีปูอัดนะฮะ แล้วก็ส่วนนี้เป็น กุ้ง กุ้งขาวนะครับไซส์ใหญ่นะดองนะเป็นแม่บ้านทำให้นะฮะให้เชฟได้ test ได้คอมเมนต์ดูว่าจะเป็นยังไงในวันนี้เรามาชิมดูนะครับว่าฝีมือของแม่บ้านจะเป็นยังไงนะแล้วก็ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะให้สูตรไว้ข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผสมวาซาบินะครับ นี่ วาซาบิแบบเข้มๆเลยนะครับ เขียวแป๊ดเลย เราจะ เอาแซลมอนก่อนนะครับ จิ้มจิ้มเลย อืม กินแล้วครับ อร่อยเยี่ยมนะครับ แซลมอนหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย อืม อร่อยครับ เออมาชิม ฝีมือแม่บ้านดูว่าเป็นไงครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ยังก็ยังไม่บอกสูตรนะครับก็บอกว่าถ้าอร่อยถึงจะบอกสูตรนะเราก็ชิมแล้วคอมเมนต์ให้เขาหน่อย โอเคนะครับ ไม่เค็มมาก เข้าเนื้อกำลังดีนะครับไม่กลิ่น ซีอิ๊ว กลิ่นโชยุนิดนึงนะครับกำลังดี อร่อย เดี๋ยวมากินกุ้งปลาแซลมอน อืม ปีดใจนะฮะ ด้วย อืม โล่งเลยครับ แซลมอนกับซีฟู้ดลองดูครับ ราดไปเลย อืม ลูกโดดครับกระเทียมกับ พริก อืม ชอบส่วนพุงมันนะครับมันมันดีนะ เผ็ดเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวลูกโดดเข้าไปกับ กุ้ง ดองซีอิ๊วนะฮะ อืมปี๊ดด้วยกันเลย จิ้มเลยครับนี่ โอ้ แบบหนาๆเลยครับนี่แบบแซลมอนนะฮะเจ้าเจ้านี้เจ้าประจำนะครับสั่งสั่งเขาบ่อยสั่งเขาประจำนะ กินหนามากนะครับ กินแบบเต็มคำนะครับ ในรสชาติของแซลมอนจริงๆนะ ไม่คาวด้วย อืม อืม ครับ นิ้วมือเลยนะหนามากเลย ยี่สิบสามสิบคำได้นะครับชิ้นหนึ่ง ครับผ่านไปแป๊บเดียวเป็นไงครับ กาลเวลาย่อมเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ถาดเบลเลอร์ใกล้หมดแล้วครับ นะครับ ไอเดียของแม่บ้านเขานะครับ คือกุ้ง มาดองซีอิ๊วแล้วก็ แต่ว่าน้ำซีอิ๊วน้ำดองกุ้งก็จะ อ่าหมักแซลมอนไปด้วยนะครับนี่เอาแซลมอนลงไปลอง หมักแล้วครับนะครับ สามารถดองได้ด้วยนะฮะ นี่ กุ้งนะ เดี๋ยว วิธีทำ กุ้งดองน้ำปลาแล้วก็สูตรน้ำอ่าหมัก น้ำซีอิ๊วน้ำดองนะครับเดี๋ยวจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปอ่านเข้าไปดูได้นะครับ น้ำดอง ติดซีอิ๊วขึ้นมานะครับ บางๆไม่ไม่ได้ไม่ได้เค็มมาก โอเคมา ปิดท้ายกัน ชอบนะครับว่ามันชิ้นมันหนาดีนะครับ กินแบบเต็มคำเลยครับ หนาจริงครับยอมรับนะครับ ชอบแบบนี้ครับ เวลากินเวลากัดแล้วมันแบบได้รสชาติของของปลาเนื้อปลา โอเคครับ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตนะครับสำหรับ การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่ที่เจอปัญหาเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็ ให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับมา ยอมรับว่ามันหนักจริงๆหนักทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าเราเจอคนเดียวนะครับเจอกัน ทุกคนเจอกันทั้งประเทศเจอกันเกือบทั่วโลกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ต้องขอบอกว่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ